สวัสดีครับผม เมื่อนี้ผมจะพาพี่น้องมา นี่ครับผม <laughs> เก็บบักบก เอาไว้ถ้า ไปครัวกินพี่น้องนะ บักบกนี่นะครับผมนี่เขาเรียกโน่นบกเนาะ นี่ต้นบกเลยพี่น้องนี่บางทีล่ะคุณนี่ก็แม่นครับผมนี่ นะ ต้นบกอยู่ในโซน อ่าบ้านโพหั่งตำบลเอื้องอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ หลายอยู่พี่น้องนะ นี่ครับเคี่ยวนี่พี่น้องในงานหน้านะปวกปวกเขาจะกินเปียกมันพี่น้องเห็นบ่นี่ นะมันหล่นมาปุ๊บแล้วมันนี่อยู่ในงานหน้าล่ะ วันนี้เสร็จแล้วปวกมันที่มากินครับนี่มันก็เลยหล่อนแบบนี้พี่น้องนี่หล่อนหล่อนออกเลยครับนี่ เขาก็จะเก็บเอาตัวที่มันหล่อนนั่นนะที่ปวกมันกินพี่น้องนะ นี่ต้องเคลียร์หาครับผมอยู่ใต้ใบไม้ละหลายอยู่ครับ นะนี่ ตัวนี้เปียกปวกกินบ่ทันได้เบิดนะนี่เครื่องหนึ่ง <laughs> เป็นแบบนี้ครับผม ลูกบกพี่น้อง นี่อยู่ใต้ต้นมันนี่นี่ต้นมัน ต้นใหญ่นะครับนี่ อยู่แถวบ้านผมนี่บางคนเขาก็ มันมีในทุนเนาะเพิ่นมา หาซื้อต้นบักบกนะครับนี่ เขาจะเบิ่งว่าต้นใดงามๆเขาก็ได้มาซื้อเอาไป เอาไปปลูกไว้ในปลูกไว้ เป็นไม้ประดับนะพี่น้องเนาะ นี่ครับต้องเคลียร์หาไปเลยพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับนี่เห็นบ่ ตัวนี้ปวกมันกิน เดี๋ยวต้องว่างไว้ก่อนเก็บกองไว้ก่อนอ่ะ กองไว้กองไว้มานี่เขาก็เอาใส่ถุงนะปวกนี่ว่าได้กินเฉพาะหมักบกพี่น้องนี่ขี้ข้วยมันก็กินเลยนี่ปวกนะปวกให้ครับครับผมเอายังว่างไว้บ่ได้เลยนี่ นี่เห็นบ่ นั่น อืม นี่ครับลูกมัน ลูกบกบก นี่ โอ้ลายได้พี่น้องมาเลย ไม่ได้น้อยครับผมนั่นนั่น บางคนนี่เขาจะมาเก็บเอาเป็นกระสอบเลยพี่น้องเอาไปกองไว้ก่อนนะ วันนี้ เวลานั้นเขาก็พา พาเอามาเอามาขายมานี่นะถุงละเศร้า <laughs> บางคนขยันนี่ ขยันก็มาเก็บเอาหลายๆครับผม เก็บไปกองไว้ก่อนพี่น้องวันนี้ก็พานะ นี่ครับ โอ้หลายอยู่ครับผมเนี่ย ตั้งลูกน้อยลูกใหญ่พี่น้องแต่บกนะ แต่ว่าต้องกวดออกเพราะว่ามันอยู่ใบตองใบไม้มันลายพี่น้องนี่ นี่ครับ อืม เต็มเลยคุณ บักบกบักบก อีสานบ้านเฮานี่ ผมว่าบ่อึดของกินดอกนะ ใครไม่ได้กินเด้ <laughs> นานี่ก็นี่นะครับนาแรงเนาะจักน้อยนี่ก็ ผักกระเดาออกพี่น้องนี่ ผักกระเดาออกก็เก็บผักกระเดา เอามาแก้วมาเนี่ย เหลือมันทั้งก็เอาไปขายตลาดก็ได้ครับผมผักกระเดาเนาะ ขายได้ครับ ต้นกระเดาก็หลายได้พี่น้องหลายต้นนะครับนี่นี่พี่น้องเห็นอยู่นะครับ หลายเลยครับ อีสานบ้านเฮานี่ก็ถือว่า ของอึดของของกินเนี่ยบ่อึดพี่น้อง บ่อึดครับผม นี่ ต้นนี้ผมเคยผมเคยเห็นเพิ่นมาเก็บเอาไปเอาไปพาอยู่ มันบ่เน่ามาพี่น้องนะมักบกไหม เป็นบางต้นนะครับ บางต้นนี่เน่าเลยพี่น้อง นะ บางต้นนี่พามานี่เน่าเบิด ก็คล้ายว่า เขาแช่น้ำโดนไหม แช่น้ำโดนก็เน่าครับผมบางบกเนาะ นี่ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น ส่วนนี้นี่มันอยู่ในโน่นเขาเรียกโน่นบกนะพี่น้องนะอยู่ข้างทางเลยล่ะนี่ ตรงนี้น้ำไม่ได้แช่นะ มันอยู่โน่นอยู่หน้าโน่นครับผมเวลา แค่มันซุ่มๆนะเวลาฝนตกมามันก็ขังน้ำมานึงมันก็ไหลออกไปนะ เพราะมันเป็นหน้าโน่นเป็นงานโน่นครับผมตรงนี้ครับบ่เน่าพี่น้องนี่ ผมเคยเห็นพ่อใหญ่เรามาเก็บเอาไปพานะครับนี่ ต้นนี้นะผมก็เลยมาเก็บมาต้นนี้ครับนี่ <coughs> นี่ครับบืดพี่น้องนี่ คันคันขยันนะอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่นะพี่น้องเอ้ย เก็บบักบกมาพาขายป่ะนี่นะ หลังจากที่เฮา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วอ้าวผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาหาเก็บบักบกครับผม เอาบักบกไป เอาไว้จะพา กันเอาไปขายในกรุงเทพได้บ่ครับพี่น้องโอ้ราคาดีเลยครับนี่ บกนะ นี่แหละครับบักบกจากบ้านเฮานี่แหละครับจากอีสานบ้านเฮานี่ละ ไปไกลได้ครับผมนี่ <laughs> ไปไกลครับ หากินยากนะครับอยู่ในเมืองนี่ไม่ได้กินง่ายๆนะครับนี่ อยู่ในเมืองนะจะบอกให้ครับผม คันบ่มาอีสานบ้านเฮานี่ไม่ได้กินเลยครับ นี่ นี่ครับปวกมันกินหล่อนไปละ เอ้ามื้อนี้พอแล้วพี่น้องนี่ ได้หลายเติบครับผมนี่ เอาใส่เสียแจ็คเก็ตเลย <laughs> นี่ครับ ตัวดีมันเป็นแบบนี้พี่น้อง ตัวใดตัวใดมันดีนะมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้ครับผม ซื้อค้อนทุบเลยพี่น้อง ค้อนทุบครับผมนี่ ครับ ที่ใช้ได้นี่ มีดพาอะไรได้โดนมือนี่นี่ครับ พอละแค่นี้ เดี๋ยวเอาไปคั่วพี่น้อง เอาสิคั่ว เพราะมันหอมเลยพี่น้องนี่นะนี่ บ่ให้ถึงกับว่าไหม้แห้งครับผมนะ เริ่มแล้วครับไก่แล้ว อ่าตอนนี้ก็โอเคครับผมนี่